The farmer in the dell, the farmer in the dell.
ห่อขนมจอกอืมซ้าย
น้องจ๊อบเป็นยังไง
ขวานี่ขนมคนไทยก็เรียกขนมเทียน
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะลูก
ผักเลย
เป็นปักเตยเตยเนี่ย
เร็วๆ จะหยิบไก่ให้ล้างเรียบร้อยแล้ว
เอามาอีกหนึ่งตัวละให้หนึ่งคน
อย่างงี้อย่างงี้นี่ถืออย่างงี้
โอ้ยโอ้ยไม่รู้
อ่ะถืออย่างงี้ก่อนถืออย่างงี้ก่อน
ดูดิเป็นรูปร่าง
<laughs> ห่ออย่างงี้ห่ออย่างงี้อ่ะอ่ะอ่ะดูแม่นี่อ่ะ
เนี่ยแม่มันมันมันทำง่ายไงเวลามัน
อ่ะเอามาเอาไปตองมาอ่ะ
เฮ้ยเราทำเป็นก็บอกว่าทำเป็น
ถ้าทำเป็นแล้วทำไมมันไม่ได้เรื่องอย่างนั้นน่ะ
เอาก็ไม่ได้เรื่องตรงที่มันเอียงอ่ะ
อ่ะ อ่ะก็จับให้มันแน่นๆดิ อืม ก้นเข้าไปลึกๆดิทำก้นแหลมๆทำก้น
นี่คืออย่าง
ไส้ขนม
แหลมๆ
ฮะ
ไส้ขนม
ใช่ขนม
เอาเนื้อใส่ไหมอ่ะใส่ให้แม่นะอ่ะ
นี่เหรอแม่อ้วนแหลมๆแบบนี้
เออก้นแหลมๆแล้วก็เอาขนมใส่อืม กดตรงกลางลง
เงี้ยว
นี่กดอย่างนี้อ่ะ แล้วก็ซ้าย พับซ้ายอืม
ไม่เห็นเหมือนอะไม่เห็นเหมือนแม่เลยอะ
ซ้ายแล้วก็เอามามันเป็นเหลี่ยมๆไงตรงๆกัน
เนี่ย เอ้ยได้แล้วเอ้ยไม่
นี่ให้มันตรงๆอย่างนี้เห็นไหมนี่เวลาพับเข้าไปมันจะได้ได้ ซ้ายขวาอืม
เห็น
เอาเอาเอายับยับ โอ้ได้แล้ว เอ้ยมันทำยากจังเลยอ่ะพี่น้องทำอุตส่าห์ทำมา
น้องเนยมัวแต่หัวเราะพี่อะลองโชว์สิ
พี่รับเคยทำสามเหลี่ยมสวยๆไปแล้ว
จะทำ ใส่
เอาแล้วไปใส่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อพี่นพ
อ่ะเอาละทำให้มันเป็นอย่างนี้ให้มันเป็นรูปกลมกลวยๆอย่างนี้ก่อน
พี่นพทำไมไม่ติดทีวีอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเอามืออ้อมได้ไหมเนี่ยอ่ะเออ อืม ม้วนม้วนเข้ามาอีกหน่อยนึง
ตาเรียงนี่เนาะ
เอออ่ะ อ่ะแล้วก็เอาที่ใส่อ่ะน้องเนยใส่ ให้พี่นพปั๊บอืมอ่ะเอามือวนไว้ไม่ต้องไปโกด แล้วก็พับไป อ่ะพับเนี่ยพับ พับให้มันตรงๆอยู่ตรงกลางอ่ะ อ่ะเอาหัวแม่มือกด นี่นี่นี่เอามันต้องอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ตลอดเนี่ยเอาหัวแม่มือกดลง อ่ะแล้วก็พับซ้าย อ่ะพับซ้าย
พับขวา
พับขวา อืม
พับลง
อืม
ลง
อืม
เอาให้ไงได้ละ
อืมได้ยัง อืมแล้วก็ยัดเข้ารู
อุ้ย
เสื้อเละ
แล้วเข้ารู
อืม
ได้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ได้
ให้โชว์สิลูกโชว์สิอันแรกที่เป็นรูปเป็นร่าง
ยังไงนี่ของเรา
แม่เร็วๆค่ะ
มีก่อน
จะห่อตองค่ะ
อืม
อ่ะตามรถนี้เถอะ